สวัสดีครับ วันนี้มาที่อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้ก็ขนาด 3 ไร่ 2 งาน 61 ตารางวา อยู่ห่างจากถนนดำเข้าไปประมาณ 230 เมตรนะครับ เดี๋ยว เราจะพาเข้าไปดูนะครับ ก็แปลงนี้วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ตำบล วังใต้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับอยู่ที่หมู่บ้านไผ่กลางนะครับ อันนี้เข้าไปตามถนนเกษตรกรรมนะครับ เลาะไปตาม คลองชลประทานนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายของทางอบต.นะครับ ทางอบต.เนี่ยก็ มาพัฒนา ถนนนะครับ เข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมนะครับ อันนี้ มีคลองชลประทานนะครับ อันนี้มีน้ำทั้งปีวันที่เราไปเนี่ยก็อยู่ในต้นเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 นะครับ ก็เป็นหน้าแล้งนะครับหลังสงกรานต์มาก็ยังมีน้ำไหลอยู่นะครับ คงได้ยินเสียงน้ำด้วยนะครับ เนี่ยเสียงน้ำไหลเย็นนะครับ อันนี้แผนกล้องกลับมานะครับ ทางที่เราเดินลงมาจากถนนลาดยางนะครับ น้ำใสไหลเย็นนะครับ อันนี้ก็ ตัวที่ดินนะครับก็อยู่ด้านในนะครับประมาณเถียงนาน้อยที่เรามองเห็นข้างหน้านะครับ อันนี้เดินมา กลางทางนะครับมาเห็นน้ำไหลนะครับ ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็ทดน้ำนะครับ เพื่อที่จะยกระดับน้ำขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ เอาเข้าพื้นที่เกษตรกรรมได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มนะครับ ถนนก็เป็น ถนนดินอยู่นะครับ อันนี้ตัว ฝายยกระดับน้ำนะครับ ที่ทำกันเองนี่แหละนะครับ อันนี้ก็เดินมา บริเวณที่จะถึงที่ดินแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ ตัวเถียงนานี้นะครับ เป็นของคนอื่นนะครับของเราก็ คันแดนก็มาถึงเถียงนาน้อยเมื่อกี้นี้พอดีนะครับ แล้วก็กลับมาทางนี้นะครับ กลับมาทางต้นสำสาเนี่ยก็จะเป็น บริเวณ หน้าแปลงที่ดินเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมายืนดู ตรงหน้า คันแดนหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ตรงคันแดนนะครับ ก็ยาวไปนู่นนะครับข้าวโพดเก่านะครับ ที่เห็นยังมีต้นแห้งๆอยู่เนี่ย ก็อยู่ในแปลงที่ดินด้วยนะครับ อันนี้ก็มองกลับมานะครับ นู้นนะครับ ถ้าเดินออกไปทางนู้นเนี่ยก็จะเป็น ทางที่เราจอดรถเอาไว้เป็นทางถนนดำนะครับ เข้ามาประมาณ 230 เมตรด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คลองนะครับ คลองน้ำไหลเย็น น้ำใสไหลเย็น นะครับ อันนี้ก็มีต้นลำสาอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเข้ามานะครับ ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆประมาณ 200 กว่าเมตรนะครับ ก็จะมาเจอต้นสำสาอยู่ฝั่งแปลงนานะครับ ก็มีต้นเดียวนะครับ ต้นแรกนะครับ ก็แสดงว่าถึงแปลงที่ดินแล้วล่ะนะครับ อันนี้ คันแดนนะครับคันแรกนะครับที่เราเดินเข้ามาเราก็จะ มาเจอคันนี้นี่ก่อน อยู่ขวามือของเรานะครับเดี๋ยว หมุนกล้องลงไปให้ดูนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยแนวคันแดนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปมาร์กบนภาพมุมสูงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็จะดูง่ายกว่านี้สักหน่อยนะครับ ก็เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ว่าใน พื้นที่แปลงนาเนี่ยก็ยังมีความเขียวนะครับเพราะว่า แถวนี้ในความชื้นนี่เยอะนะครับ ความชื้นเยอะเพราะว่าเขาเอาน้ำผ่านน้ำจากคลองเมื่อกี้นี้แหละนะครับ เข้ามาทำการเกษตรนะครับ เมื่อตอนปีใหม่นะครับเราเข้ามาเนี่ยก็ ตอนนั้นนี่เพิ่งเริ่มปลูกข้าวโพดนะครับอันนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปหมดแล้วนะครับก็ เหลือแต่ตอซังให้เห็นเท่านั้นนะครับ ด้านไกลนะครับวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ วิวภูเขาสวยๆโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่มุมสูงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพโดรนนะครับเดี๋ยวเราวิ่งต่ำๆให้ดูนะครับ แนวที่ดินนะครับแนวเขตก็จะประมาณนี้นะครับไปจนถึงต้นสำสาด้านหน้านะครับ ตัวแปลงที่ดินเนี่ยหน้ากว้างนะครับที่ติดกับถนนนี่ประมาณ57 เมตรนะครับแล้วก็ยาว175 เมตรนะครับ อันนี้ก็ต้นสำสานะครับเดี๋ยวผมจะ บินไล่กลับมาหน่อยนึงนะครับทางที่เราเดินมา ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไกลนะครับแต่ว่าถ้าหากจะต่อไฟฟ้านี่ผมว่าไกลไปหน่อยนึงนะฮะ200 เมตรที่คงจะแพงอยู่นะครับอันนี้ก็ทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับจอดรถไอ้ขาวเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไป ก็ ภูเขารอบตัวเลยนะครับ นี่ก็หมู่บ้านนะครับอยู่ใกล้ๆชุมชนนะครับ ที่เราเห็นทางดินนี่ก็คือทางที่เราเดินลงไปเมื่อกี้นะครับก็มีคลอง ล้อกันมาอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ นี่วิวภูเขานะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะแพนไปทางด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวจะให้เห็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับที่ดินนี้ด้วยนะครับ บริเวณนี้ก็ บ้านไผ่กลางบ้านไผ่แม่พีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ ตัวที่ดินนี้ก็อยู่ ไปที่ตัว อำเภอวังเหนือนะครับ ประมาณ 7 กิโลเมตร แล้วก็ ไปที่ตัวจังหวัดลำปางนะครับ ประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับ อันนี้รถไอ้ขาวจอดอยู่ตรงนี้นะครับมีเสาไฟอยู่ นี่เราก็เดิน เข้าไปตามทางดิน เมื่อกี้นะครับ ไปจนถึงเถียงนาที่เราเห็นหลังคาอยู่นี้นะครับ แล้วก็ พุ่มไม้นะครับที่อยู่กลางกล้องนั่นก็ เป็นต้นสำสาที่ให้ดูเมื่อ แรกคลิปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ด้านไกลนะครับ ก็จะเห็นภูเขา ฟากภูเขาทางนู้นนี่เป็น ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ข้ามไปนู้นเป็นเชียงใหม่แล้ว ก็เวลาที่มาจากจังหวัดพะเยานะครับ ก็จะ ทะลุไปเชียงใหม่นะครับ ก็ มาทางอำเภอวังเหนือนี่ก็จะใกล้นะครับ แต่ว่า ทางที่เขาขึ้นเขามาจาก จังหวัดพะเยาเนี่ยมันก็จะเป็นทางที่ยัง สวนกันได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็กว้างขวางนะครับ เวลาขึ้นเนินก็จะ มีที่ให้รถช้าเขาวิ่งชิดซ้ายนะครับ แล้วก็รถ อื่นๆก็สามารถแซงไปได้นะครับ อันนี้ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ข้ามจากด้านนู้นไปนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดพะเยานะครับ อำเภอวังเหนือนี่เขาจะเหนือสุดเลยนะอยู่สูงๆนะครับ เห็นทิวเขาอยู่ไกลๆนะครับ มีภูเขาล้อมรอบเลย อันนี้ก็เห็นพื้นที่ประมาณนี้นะครับมานี้ชาวบ้านนะครับ มีสวนลำไยสวนมะม่วงสวนสักอะไรต่างๆอยู่นะครับ ก็ให้เห็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลครับ สวัสดีครับ